สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า เวลาปลูกผักไฮโดรเนี่ยฮะแล้วเรามีการเติมสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ย A ปุ๋ย B ใน ลังปลูกผักสลัด ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้ไตรโคเดอร์มาหรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนๆคนใดเคยเติมครับผมเคยครับ เพราะว่าผมทำผักไฮโดรตรงนี้ก็ หน้าฝนปีนี้ก็ปีที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในปริมาณต่างๆ ผมลองมาหลายปริมาณครับ แล้วก็ ทั้งแบบผสมกันนั่นนู่นนี่แบบไหนยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูกันเลยครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยง่าย ๆ ตรงนี้ เพราะว่าผักต้นใหญ่อยู่นู่น แต่ตรงเนี้ยผมจะมีการเคลียร์ผักบางชนิดออก เพราะว่าแต่ละร้านต้องการผักไม่เหมือนกันเนาะ อายุไม่ถึงก็เก็บครับ เพราะว่าต้องขายเนี่ยพวกเนี่ย Green Coral เนี่ยก็ต้องเก็บออกไป เพราะว่าลูกค้าต้องการกับตัว Red Coral ตรงนั้น แต่พวกนี้ก็รอตามอายุก่อน เพราะว่ารอบเวียนเก็บอยู่ฝั่งนู้น ทีนี้มาดูครับ การปลูกผักแล้วเติมอย่างอื่นเข้าไป ในนี้ ผมเชื่อครับว่าหลายคนน่าจะสงสัย หลายคนน่าจะเคยลอง ผมเคยเติมนะครับ มีไตรโคเดอร์มาเติมเข้าไปปริมาณเท่าปุ๋ย น้อยกว่าปุ๋ย มากกว่าปุ๋ย ปริมาณลดหลั่นกันไป ในช่วงที่ผมขายผักไม่ได้คือช่วงโควิดเนาะเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย ร้านอาหารที่บุรีรัมย์โดนสั่งปิดหมดเลย ซึ่งผมขายผักไม่ได้ ผมก็ใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยฮะในการทดลองในการเรียนรู้อยู่กับผัก ก็นานอยู่ครับ ไม่ใช่แค่ปีต้นปี220นะ2021เนี่ยยาวอยู่เหมือนกันครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงๆอยู่ ที่ขายไม่ได้ มาดูครับ ไตรโคเดอร์มา น้ำส้มควันไม้ที่ใส่ลงไปในนี้นะฮะที่ผมลองนะ ลงในผักสลัดเนี่ยไตรโคเดอร์มาน้ำส้มควันไม้แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เติมไปในนี้เลย ซึ่งความที่เราอยากรู้นะครับว่า เติมไปแล้วมันจะเป็นมีผลอะไรแบบไหนยังไงหรือเปล่า เราก็เติม ซึ่งในส่วนตรงนี้ไม่ได้เติมแค่ปริมาณเท่าผักสลัดนะครับ เติมมากกว่าก็มี เติมน้อยกว่าก็มี สิ่งที่ตามมาก็คือมันทำให้ปุ๋ยเราเนี่ยเพี้ยนเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมผมถึงว่าปุ๋ยของเราเพี้ยนคือการทำผักของผมเนี่ยผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำไม่เคยมีการวัดค่า pH น้ำวัดค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆผมไม่เคย แม้กระทั่ง วัดอุณหภูมิผมก็ไม่มีหรอก ผมปลูกแบบนี้ไปเลย แต่ทำไมผมถึงว่าเพี้ยน เพราะว่าสิ่งที่ผมเติมเข้าไปเนี่ย ผมจะสังเกตได้ว่า อย่างเช่นไตรโคเดอร์มาผมคิดว่ามันจะทำให้ ช่วยในเรื่องของ ลดการเชื้อราใบจุดอะไรในส่วนตรงนั้น มันก็ ทำให้ปุ๋ยเพี้ยนทำให้ผักโตไม่ได้เต็มที่ แล้วทีนี้ต่อมาคือน้ำส้มควันไม้ผลที่ออกมาครับ โอ้อย่าเติมดีกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเติมก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง <laughs> แหม พูดแล้วก็อายตัวเอง ไม่น่าเติมหรอกครับ จริงๆนะอย่างพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเพื่อนๆอยากฉีดฉีดทางใบดีกว่าครับ แต่การฉีดคือฉีดช่วงเช้า เพราะว่าการให้ปุ๋ยทางใบจะฉีดช่วงเช้าจะดีกว่า ส่วนการไล่แมลงจะฉีดช่วงเย็น แต่ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับผมทำผักมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่จำเป็นหรอกครับ ไม่ต้องฉีดหรอก เพราะว่าแค่ปุ๋ยที่ให้ในตัวของปุ๋ย AB ที่ให้ตัวผักนี่ก็เพียงพอแล้วครับ เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาแล้ว ไม่จำเป็นต้องทางใบหรอกครับ ทางใบที่สวนใช้ก็คือการไล่แมลงไล่หนอนป้องกันหนอนป้องกันแมลงตรงนั้นมากกว่า คือใช้ตัวนั้นแหละ แต่ไม่มีการใช้ทางใบเลย แต่การผสมตัวอื่นลงไปในน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อะไรเนาะเติมออกซิเจนเติมอะไรผมก็ไม่เคยนะครับ ในส่วนตรงนี้ปลูกแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่าสะดวกกว่าไม่ต้องหาอะไรมาให้เราปวดหัวปวดสมองวุ่นวายหรอกครับ ใส่ปุ๋ยก็พอแล้ว เพราะว่าการเติมสิ่งอื่นๆลงไปเนี่ยอย่างผมเคยลองเนี่ยมันไม่ได้ดีหรอกครับ หรือเพื่อนๆคนใดเติมแล้วมันดีก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมไม่เติมแล้ว เพราะผมเคยเติม และผมคิดว่าการทำสิ่งเหล่านั้นน่ะเปลืองค่าใช้จ่ายเสียเวลา แล้วก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเลย ผมก็เลยไม่ต้องไปเติมหรอกครับ ปลูกอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วง่ายๆแบบนี้เลย ส่วนเพื่อนๆคนใดอยากทดลองเติมลงไปก็ลองเติมดูเลยครับ แต่ผมเคยเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นมาก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่า การทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ผักผมดีขึ้นเลย <laughs> ผมก็เลย ไม่เคยเติมอีกเลยครับ และไม่ได้เติมแค่รอบเดียวอย่างที่ผมบอก เติมหลายอัตราส่วนหลายรอบหลายครั้งอยู่ จน รู้ว่า ไม่ต้องเติมหรอกแบบนี้ดีกว่า สำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหานะครับคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ หรือเพื่อนๆคนใดทำผักอยู่อยาก ยังไม่เจอปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่ ตัวเองถูกใจ ลองเอาของที่สวน ใช้ไปทดลองปลูกทดลองใช้ดูได้นะครับ ในส่วนตรงนี้แอดไลน์มาคุยกัน ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปที่ทำเกี่ยวกับผักสลัดทุกๆคลิป ในส่วนตรงนี้ หรือเพื่อนๆเจอปัญหาก็โทรมาถามได้นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องซื้อของผมแล้ว โทรมาคุยไม่เกี่ยวหรอกครับ โทรมาปรึกษาโทรมาคุยได้ถ้าเจอปัญหาอย่างน้อยเพื่อนๆเอาแนวทางผมไปแก้ไข ปรับใช้ในส่วนของสวนตัวเองได้ อย่างน้อยเราจะได้มีรายได้เข้าสวน ไม่ยากครับทำผักไม่งั้นผมขนาดยังไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเลย ผมก็ยังมีผักขายคือช่วงเนี้ยถ้าใช้พลาสติกคลุมเนี่ยจะปลูกง่ายกว่านี้เยอะเลย แต่ผมมาคลุมไม่ได้เพราะบ้านผมลมแรงคลุมไปมันก็ขาดพอขาดก็ต้องซื้อใหม่เปลืองค่าใช้จ่ายครับ ขยันตักน้ำไปก่อน ถึงผักจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็มีผักขาย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ